ใบหม่อน ยืนยัน แจ็คแฟนฉัน ไม่เจ้าชู้จริงจังกับใครหยุดที่คนนั้นครอบครัวแฮปปี้ เซอร์ไพรส์วงการหนักหลังจากที่หนุ่ม แจ็คแฟนฉันเปิดตัวคบหาดูใจกับนางเอกสาวจากช่อง 8 ใบหม่อน กิติยาเมื่อหนุ่มแจ็คประกาศไม่โสดกลางโซเชียลด้วยการโพสต์ภาพคู่กันอย่างหวานซึ้งผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ถึงแม้จะเพิ่งเริ่มสตาร์ทรักแต่ก็เป็นที่น่าจับตามองไม่น้อย งานนี้สาวใบหม่อนออกมาเปิดใจกับเพจข่าวบันเทิงช่อง 8 พร้อมพูดถึงความรักในครั้งนี้ แถมยังมีช็อตที่เจ้าตัวออกอาการเขินหนักมากอีกด้วย ใบหม่อนเผยว่าความสัมพันธ์เริ่มมาจากคือเราเจอกัน วันที่ไปนัดเอฟกินข้าวกับพวกเบิ้ลปทุมราช หลังถ่ายละครจบก็ไปกินเลี้ยงกัน และทางพี่เบิ้ลก็เดินไปหาโต๊ะพี่แจ็คแล้วก็แนะนำเราให้รู้จักว่านี่คือน้องที่เล่นละครด้วยกัน และอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นที่ได้เจอกันแล้วก็คุยกันก็รู้จักกันประมาณ 2-3 เดือนได้แล้ว หลังจากที่คุยกันวันนั้นที่เจอกัน ตอนนี้ก็คือเรียกว่าเป็นแฟนกัน ก็คือคบกันมาประมาณ 2 เดือนแล้ว ตกลงสถานะชัดเจนเรื่องข่าวผู้หญิงเอาจริงๆ เขาเป็นคนที่ไม่ได้เจ้าชู้อะไรเลย เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเมื่อก่อนเขาเป็นยังไง แต่ด้วยความข่าวที่มันออกไปคนอาจจะเข้าใจแบบนั้น แต่ความจริงเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวออก แบบว่าถ้าเขาจริงจังกับใครก็จะหยุดที่คนนั้น ซึ่งกับเราเขาก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องผู้หญิง เพราะเขาบอกตรงๆว่าถ้าการทำงานจะต้องเป็นยังไง แต่ถ้าคบเราอยู่แล้วไปมีผู้หญิงคนโน้นคนนี้ก็คือไม่มีเลย เขาจะถามเราว่าถ้าทำงานเกี่ยวกับผู้หญิงจะออกจะโอเคไหม เราก็เลยบอกโอเคมันเกี่ยวกับการทำงาน ก็คุยกันรู้เรื่องไม่ได้ซีเรียสอะไร ถามว่าถูกใจเขาตรงไหนก็คือตอนที่เจอกัน เขาก็มีหายไปช่วงหนึ่งตอนที่ขอไลน์แรกแรกเราก็คิดเหมือนทุกคนว่าคงเล่นๆตามไลฟ์สไตล์ที่เขาออกข่าว ก็คงไม่ได้คิดจริงจังเพราะก่อนที่เขาจะคุยกับเราเขาก็มีคุยกับคนอื่น วิธีจีบของเขาคือเขาก็ขอไลน์เราไป แล้วก็ชวนคุยทำความรู้จักเราเรื่อยๆ ซึ่งเขาก็ไม่ได้คุยกับคนอื่นเลย จะมีคุยกับเราคนเดียว เหมือนเป็นการส่งสัญญาณตั้งแต่ตอนนั้นเลย และคือพอจบวันนั้นเขาก็ไม่ได้มีการติดต่อกัน จนเขาทัก direct IG มาอีกครั้ง เลยได้มีโอกาสได้เจอกันบ่อยขึ้นด้วย เราก็มีก็คุยกันคือก็คุยปรึกษากันเรื่องลงรูปแหละ ก็แอบตกใจเหมือนกันว่าเขาจะลงจริงๆ เพราะตอนแรกเขาบอกว่าขออนุญาตลงรูปได้ไหม เราก็บอกลงได้ลงเลย เราก็มีเขินอายบ้างก็มีเยอะเลย เพราะบางคนเห็นข่าวที่ออกไปก็มีส่งกลับมาให้ดู และถามว่าไปเจอกันได้ไงไปรู้จักกันตอนไหนมันคือเรื่องจริงใช่ไหมทุกคนมีคำถามหมดเลย เพราะไม่มีใครคิดว่าเราจะไปคบกับพี่เขาได้ เพราะบางคนเขาก็งงถามกันเข้ามาเยอะมาก คือทุกคนก็ตื่นเต้นไปด้วยกับเรา ครอบครัวทุกคนก็โอเค ทั้งฝั่งเขาและฝั่งเราก็ถือว่าดีเลย ทางครอบครัวเขาก็ต้อนรับเราดี ทางครอบครัวเราก็แฮปปี้เลย คือได้มีโอกาสไปเจอกันมาเรียบร้อยแล้วสำหรับทั้งสองบ้าน